ทุกคนสวัสดีค่ะ เราก็มาเจอกันอีกแล้ว ตูนสตายุข้าวยาง โอ้ สุดยอดมากเป็นเด็กที่ตั้งใจใฝ่ศึกษามาก ตอนนี้เราอยู่กันคับคั่งมากเลย แล้วก็ทุกคนอย่าลืมไปคอมมงคอมเมนต์อะไรกันที่เฟซพี่ด้วยนะคะ เราเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วเนาะ ฉะนั้นก็สามารถที่จะไปคอมเมนต์ได้เลยนะคะ ทีนี้พี่จะมาสอนเรื่องยอดฮิตวันนี้มีเรื่อง part of speech มีเรื่อง past continuous และมีเรื่อง present simple อ่ะเดี๋ยว part of speech พี่เคยคุยไปแล้ว แต่เดี๋ยวพี่เก็บไว้เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ค่อยคุยนะคะ ว่ามันคืออะไรเนาะอย่างแรกเลยเวลาเราเรียน grammar เราต้องมีความเข้าใจก่อนว่าไอ้สิ่งสิ่งเนี้ยมันเกิดมาเพื่ออะไร แล้วพอเราเข้าใจว่ามันเกิดมาเพื่ออะไรเราค่อยไปเรียนรู้โครงสร้างกันนะคะ ทีนี้ก็จะมีเรื่อง present simple อ่ะเดี๋ยวพี่จะคุยในคลาสอีกทีนึงว่าอ่าสมมติ present simple เนี่ยมันดูแล้วเป็นเรื่องง่ายๆ ว่าแบบเฮ้ยปัจจุบันเป็น verb ช่องหนึ่งทีนี้มันมีประเด็นอะไรบ้างที่ข้อสอบจะออกเกี่ยวกับเรื่อง present simple เดี๋ยวพี่จะไปเจาะลึกกัน นั่นหมายความว่าพี่ยังไม่พูดสองเรื่องนี้ตอนนี้ แต่ว่าสิ่งที่พี่กำลังจะพูดคือ past continuous อ่ะทุกคนคะ ทุกคนขึ้นหัวข้อ past continuous ก่อนเลยจริงๆ พี่ก็เคยพูดเรื่องนี้ไปหลายทีแล้วแหละ แต่พี่ว่าเอาอีกสักทีก็ดีนะ อ่า ถามก่อนเด็กๆ มันคือ tense หนึ่ง tense หนูเข้าใจว่า past continuous คืออะไร ขอหนึ่งคนตอบได้ไหมอ่ะใครอยากช่วยตอบหน่อย มีเปล่าช่วยตอบหน่อย
ไม่
ฮะ
ไม่
ทำไมล่ะคะแพตตี้ <laughs> พอให้คุยเรื่องมีสาระไม่คุย อ่า ใครอยากตอบบ้างอาเซ่อยากตอบไหม
ผมอยากตอบครับ
อยากตอบอ่ะตอบมา
Was กับ were บวก verb เติม ing ใช่ไหมครับ
ขอโทษเห็นไหมคะ อันนี้ นี่ค่ะ เราปรับราคาบัตรขึ้นเป็น
ประธานบวก is am are บวก verb ing
อันนี้มันบอกว่าเป็น past I I I N G อ่ะ พอเห็นคำว่า continuous รู้เลย ต้องมี V I N G แต่พอเป็น past ใช่ไหม past เนี่ย อิดจะใช้ is am are ได้ไหมน้องอิด
ไม่ได้ ไม่ได้
ไม่ได้ต้องเปลี่ยนเป็นอะไร
Was were
was were ดีมาก ทีเนี้ยพี่ถามสิว่าไอเนี้ยมันเอาไว้ใช้ทำอะไร
ใช้กับสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีต
อ่ะ
แต่
กำลังกระทำในอดีต
ถ้า กำลังกระทำในอดีตดีมาก
เป็น
ตอบได้ดีกำลังกระทำแล้วก็ในอดีต โอเค มันไม่ใช่แค่อดีตอย่างเดียวจำไว้เลยนะคะ ing เนี่ยเวลาหนูพูดว่ากำลังกระทำในอดีตหนูงงไหม
ไม่
ไม่งงใช่ไหมเราจะรู้ได้ไงว่ามันกำลังทำอ่ะเอออ่ะสมมติการรู้ว่าเป็นอดีตไม่ยาก ก็คือเวลามันคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ามันกำลังทำเข้าใจความหมายของพี่ปะคืออันเนี้ยทุกคนได้โครงสร้างแล้ว เฮ้ย was were บวก verb เติม ing ทีนี้เราบอกว่ากำลังทำในอดีต พี่เริ่มตั้งคำถามต่อไปว่า เอ๊ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไง คืออดีตเรารู้แล้วอ๋อโอเค อดีตคือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่ามันคือกำลังทำอ่ะ จะรู้ได้ไงว่ามันคือกำลังทำ
ก็ต้องมีคำบอกเวลาใช่ไหมครับ
ใช่ มาละ ทีนี้คำบอกเวลานั้นคืออะไรอ่ะ มันต้องมีคำบอกเวลา โอ้เนี่ย สิ่งที่เราคิดอะมันต้องมีคำบอกเวลาถูกต้องคำบอกเวลาอะคำบอกเวลาคำนั้นคืออะไร
อย่างเช่น at two p m in yesterday.
อ่า at two p m yesterday yesterday เราไม่ต้องใส่ in นะ เออ มันเติมได้เลย
ครับ
โอเค อ่า ปูนโอเคเลย ปูนบอกว่าผมเรียนคลาสนี้แสดงว่าอะไรชอบมาก รู้สึกเพื่อนในห้องแบบโอเคเนี่ย พี่ว่าปูนกับฮีโร่เนี่ยน่าจะเหมาะกับคลาสนี้แหละ อ่ะ ทุกคนคะ มาดูค่ะ was were บวก verb เติม ing นะคะ มันจะต้องมีคำบอกเวลาใช่เพราะว่าเวลาเราพูดถึงเรื่อง tense เราจะต้องมีความแบบใจจดใจจ่ออยู่เรื่องกับกับเรื่องของคำบอกเวลา ทีนี้ไอเนี้ยอดีตอะเรารู้อยู่แล้ว แต่ทีนี้พอมันเติม ing ปุ๊บจำไว้เลยว่า ing เนี่ยแสดงว่ามันจะต้องมีอะไร เราจะรู้ได้ยังไงว่ามันกำลังทำหนึ่งมันจะต้องมีว่ามันจะต้องมีจุดเวลา ณจุดเวลานั้นเนี่ยนะทำอะไรอยู่กำลังทำอะไรอยู่กำลังทำอะไรอ่านี่สระอะนะกำลังทำอะไร จุดเวลานั้นเห็นไหมนี่คือจุดเวลาอย่างที่เพื่อนบอกอะ at two o'clock yesterday อย่างเงี้ยค่ะ ได้ไหมคะ คือเวลาหนูใส่เนี่ย yesterday มันไม่พอนะ กับการจะเป็น was were บวก verb เติม ing yesterday อะถามก่อน yesterday ใช้ verb อย่างไรอ่ะเราคุยกับน้องโอแมวก็ได้ค่ะ น้องโอแมวช่วยตอบพี่หน่อย yesterday ใช้ verb ยังไงลูก จัดไปค่ะ yesterday ใช้ verb ยังไงคะ โอมอยู่กับพี่ไหมลูก
ไปแล้วครับ
yesterday ใช้ verb ยังไงลูก
อืม
Yesterday เป็นเวลาช่วงอะ
อดีตของเมื่อวานครับ
ใช้ verb ช่อง
ช่องสอง
เออ verb ช่องสองคือเอามาทำอะไรเติมอะไร
อี ดี
เออ จบ คือถ้าหนูเห็น yesterday อันเดียว คือหนูก็จะเป็นแค่ verb ช่องสองเข้าใจไหมเนี่ย ถ้าเป็นแค่ yesterday คือเป็น verb ช่องสอง แต่อันเนี้ยคือมันจะอารมณ์ว่ามันจะมีจุดเวลาเข้าไปด้วย พอเป็นจุดเวลาปุ๊บ มันจะคือแบบ เฮ้ยนะจุดเวลานี้กำลังทำอะไรอยู่ เห็นไหมใส่จุดเวลาเข้าไป at two o'clock อย่างเงี้ยเราก็ yesterday โห เขียนตัวแบบบีบมากยังไม่ได้เลยแป๊บหนึ่งนะ at two o'clock yesterday เออ ปังปอนมายังวันเนี้ย ไม่ได้ยินเสียงปังปอนเลย อังปอนวิเคราะห์การเมือง อ่า at two o'clock yesterday เห็นไหมคะ นี่คือลักษณะของ past นะคะ นี่คือ past และนี่คือเป็นสื่อของรู้เลยว่า เฮ้ย พอเห็นจุดเวลาอย่างเงี้ย ความเป็น continuous ต้องมา เห็นยัง โครงสร้างมันจะไปตาม เขาเรียกว่าโครงสร้างมันจะต้องตอบกับสิ่งที่ความหมายที่เราต้องการจะหมายถึง เห็นไหมคะ เนี่ย อันนี้คืออดีต และนี่คืออะไรคะ จุดเวลา มันเลยกลายเป็น past continuous นะคะ อ่า เสร็จนะคะ อันที่สองคืออะไร จำไว้เลยว่า ing มันสื่อว่าณจุดเวลานั้นคุณทำอะไรอยู่ กับในเคสที่สอง ing นะ แสดงถึงความต่อเนื่อง อันเนี้ยชอบออกข้อสอบมาก กาดอกจันไปเลยหนึ่งร้อยดอก อ่ะ
เอ๊ะ
จดเลยกาดอกจันไปเลยหนึ่งร้อยดอก คุณพ่อเดินมาถามว่านั่งทำอะไรอยู่ สมมุติตอนสี่โมงเย็นบอกว่านั่งกาดอกจันหนึ่งร้อยดอก กาตั้งแต่ตอนนี้จนถึงสี่โมงเย็นนะคะยังกาไม่เสร็จนะคะอ่ะกาดอกจันเข้าไปคือต่อเนื่องอันนี้ออกข้อสอบเยอะมากค่ะ อ่ะน้องปูนวันนี้พักก่อนได้ โอเคค่ะ ก็อาทิตย์หน้านะคะ สรุปว่าน้องปูนจะมาเจอกันในคลาสบ่ายนะคะอ่ะโอเคค่ะ นี่คือต่อเนื่องค่ะ คนที่เรียนเรื่อง past con ช่วยยกตัวอย่างให้พี่ทีว่ามันต่อเนื่องยังไง มันจะแบบอารมณ์ว่ามันจะมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ เอออ่ะเหตุการณ์สองเหตุการณ์ ยังไงยังไงแจกันช่วยหน่อยได้ไหมแจกันแจกันบอกว่าเรียนคลาสนี้มีการคุกคามนะคะ อาจจะไม่เหมือนที่โรงเรียนนะคะ อันนี้มีการคุกคามเล็กๆ อ่ะแจกันช่วยหน่อยได้ไหมทำไมมืดอ่ะ เดี๋ยวก่อน อ๋อโอเค อ่ะอะตอมอะตอมหยุด วันนี้อะตอมหยุด เอออะตอมอะตอมอะตอมที่ขอเมาส์อะตอมนิดนึงนะ น้องอะตอมวันนี้หายไปไหนอะตอมเขาจะเป็นรูปวาฟเฟิลเนาะแม่แม่เขาขายวาฟเฟิลนะ ที่บ้านซ่อมไฟค่ะ เขาถ่ายรูปมาให้ดูที่บ้านซ่อมไฟ วันนี้ไฟฟ้าจะใช้ไม่ได้ตั้งแต่เวลากี่โมงถึงกี่โมงอะไรเงี้ย ติดที่เสาไฟที่หน้าปากซอยเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาถ่ายมาให้ดูไงที่บ้านซ่อมไฟ ถ้าบ้านไหนซ่อมไฟเนี่ยโหอยากคิดเรียนออนไลน์ <laughs> ไม่มีไฟ เออต้องชาร์จต้องชาร์จโทรศัพท์ตั้งแต่ตอนกลางคืนอะไรอย่างนั้นหรือมี power bank สำรองอารมณ์นั้นนะคะ อ่า ตกลงว่าเราเราคุยกันจบยัง เรื่อง past con past con อ้าวแจการช่วยตอบพี่หน่อย
ค่ะ
ชิสนุ ชิสนุ เออ ชิสนุด้วย เอ้า ชิสนุแจกันอ่ะแจกันต่อเนื่องคือยังไงลูก คือมันมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์อ่ะเติมต่อต่อประโยคให้พี่ซีมีเหตุการณ์สองเหตุการณ์ทำไมนะ
เกิด
เหตุเออเออต่อต่อมา
เกิดขึ้นเกิดขึ้นก่อนแล้วก็ดำเนินไป ก็คือมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตและดำเนินต่อเนื่องค่ะ
ใช่ ใช่ มีการดำเนินไปและอีกเหตุการณ์หนึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิด
แทรกขึ้นมา
เลิศโหดีมาก อันนี้คือโทษนะคะเรียนจากที่ไหนไม่ใช่ <laughs> อ่า ที่โรงเรียนสอนยังจากการถามจริง
ยังค่ะ
โอ้โห ตายแล้วพี่โหน้ำตาจะไหล น้ำตาไหลพรากเลยว่าหืมสุดยอดมากอ่ะ คือจากการนี่เรียนมานานแล้วจนแบบจะเขาเรียกว่าพูดจนมันออสโมซิสเข้าไปในสมองแล้ว หนูดูนะคะ เหตุการณ์เนี่ย มันก็คือว่ามันจะมีสองเหตุการณ์ ข้อสอบจะเป็นอย่างนี้เลย เหตุการณ์หนึ่งอ่ะ มันกำลังเกิดขึ้น ใช่ไหมมันกำลังดำเนิน และอีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดแทรก เนี่ยนะคะกำลังดำเนินกับเหตุการณ์นั้นเกิดแทรก ซึ่งไอ้สองเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นในอดีตทั้งคู่เลยลูก เออ เพราะว่าอะไร มันคือ past ไหนลองยกตัวอย่างเหตุการณ์ซิแจกันอ่ะถ้าแจกันไม่อยากตอบแล้วไม่เป็นไร เอาชิสนุพงศ์ชิสนุพงศ์บัตรห้าพันเร็วๆเลย ชิสนุบัตรห้าพัน
ครับ
อ่ะมาเหตุการณ์หนึ่งกำลังดำเนินอยู่อีกเหตุการณ์หนึ่งเกิดแทรก ยกตัวอย่างให้พี่ฟังหน่อย
เอ่อ when I'm
อ่ะ
going to shower,
อาบน้ำอยู่
phone is ring.
อ่ะอาบน้ำอยู่แล้ว
The phone is ring.
ไง ฮะ
โทรศัพท์มา Phone is
อาบน้ำอยู่แล้วไงนะ
โทรศัพท์ มีคนโทรมา
อ๋อโทรศัพท์ โทรศัพท์ทำไมนะ
มีคนโทรมาครับ
มีคนโทรมาภาษาอังกฤษใช้คำว่าอะไร โทรศัพท์ดัง
Phone is ring.
เออ ทีนี้ฟังนะ ดีมาก สมมุติว่าอาบน้ำอยู่นะ แล้วโทรศัพท์มานะ โอเค เหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่คืออะไร เหตุการณ์ที่เกิดแทรกคืออะไร ขอถามนโม English อ่านโม English เหตุการณ์ที่กำลังดำเนินอยู่คืออะไร เหตุการณ์ที่กำลังเกิดแทรกคืออะไร เดี๋ยวชิสนุมีผิดนิดนึง
อาบน้ำ
อ่ะ อาบน้ำใช่ไหมนี่คือกำลังดำเนินเนาะ แล้วเกิดแล้วเหตุการณ์ที่เกิดแทรกคือ
โทรศัพท์ดัง
โทรศัพท์ดัง ดีมาก ดังนั้นเนี่ย เวลากำลังดำเนินอยู่ค่ะ ไอตัวเนี้ยจะใช้ was were บวก verb เติม ing และเหตุการณ์ที่เกิดแทรกใช้ verb ยังไง นโม English อะเหตุการณ์ที่เกิดแทรกใช้
ing
verb
เติม ing
ไม่ไม่กำลังดำเนินสิ ไอที่อาบน้ำเนี่ยจะเป็น was were บวก verb เติม ing ในขณะที่ถ้าเป็นเหตุการณ์ที่เกิดแทรกใช้ verb ช่องที่
หนึ่งใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะ มันคืออดีตค่ะ verb ช่องเท่าไหร่คะ
สอง
สามครับ
มันคืออดีตค่ะ อดีตใช้ verb ช่องเท่าไหร่คะ
สองครับ
สอง
อันนี้เราใบ้หวยกันหรือเปล่าคะไป verb ช่องที่สองนี่ทุกคนนี่คือเขาเรียกว่า heart of the match มันอยู่ตรงนี้เลย เข้าใจไหม essence ของเรื่องนี้เนี่ย peak จุด peak เนี่ยมันอยู่ตรงนี้นี่คือไคลแม็กซ์ของมันค่ะ ทุกคนจดแรงๆค่ะ ใครเคยรู้เรื่องนี้แล้วกดหนึ่งค่ะ พี่อยากรู้ว่าใครเคยประสบพบเจอกับเรื่องนี้มาแล้วกดหนึ่งค่ะ ใครเป็นเรื่องใหม่กดสองค่ะ ทุกคนเงียบค่ะ เวลาถามคำถามมีสาระเสมอหนึ่งไม่มีอะไรเกิดขึ้นกล้องแบตจะหมดค่ะ เอาอีกแล้วค่ะ เป็นสถานการณ์ peak อีกของพี่อีกแล้วค่ะ แบตแบตจะหมดแล้ว เดี๋ยวก่อนใจเย็น ทีนี้นะคะ พอ peak แล้วปุ๊บนะคะ พี่ต้องรีบ peak แล้วค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันตัดนะคะ หนูก็จะเขียนอย่างนี้ค่ะ มีคำเชื่อมเข้ามาค่ะ อันนี้คือคำว่าขณะที่นะคะ ขณะที่ฉันกำลังอาบน้ำมันจะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม While I was taking a bath เห็นไหมนะนะคะ นี่ค่ะ มือสั่นแล้วค่ะ While I was taking a bath ฮะแล้วไงอ่ะ turn telephone เออดูดิ อ่ะ ขอเขียนลงมาข้างล่างแล้วกันนะ อ่ะ telephone โทรศัพท์ดังอ่ะ telephone verb ช่องสองของ ring คืออะไรอ่ะ verb ช่องสองของ
แรงใช่ไหมครับ
ring คือ rang ดีมาก นี่ไง While I was taking a bath, a telephone rang โอเคไหมคะ นี่คือลักษณะ ฉะนั้นเนี่ย จุด peak ของเรื่องนี้คืออะไร peak ก็คือว่าหนูต้องไปหาว่าอะไรคือเหตุการณ์ที่เกิดอยู่และอะไรคือเหตุการณ์ที่เกิดแทรก แล้วตรงนี้หนูจบได้เลยนะคะ และอย่าลืมค่ะเหตุการณ์ที่เกิดแทรกจะใช้ verb ช่องที่สองเพราะเวลาของเราอยู่ในช่วงของอดีตค่ะทุกคน ผ่านไหมคะอ่ะพี่ให้ดูนะคะ ตรงนี้ยังไงเดี๋ยวพี่ต้องตัดแล้วค่ะเพราะถ้าพี่ไม่ตัดเดี๋ยวมันตัดเองค่ะทุกคนนะคะอ่ะสรุปนะคะ ไปดูว่าเหตุการณ์ไหนที่เกิดอยู่เหตุการณ์ไหนที่เกิดแทรกนะคะ เราต้องตัดสินใจให้ได้ คือสมมุติว่ามีสองเหตุการณ์อย่างเงี้ย อาบน้ำมันควรจะเป็นเหตุการณ์ที่กำลังดำเนินนะคะ อ่า แล้วก็เหตุการณ์ที่เกิดแทรกก็คือโทรศัพท์ดังนั่นเอง ฝากไว้ด้วยนะคะ ตรงนี้ นี่คือ past continuous ในจุดที่พีคจะอยู่ตรงนี้ค่ะ ที่เหลือพูดไปอย่างนั้นอย่างนั้น ข้อสอบไม่ค่อยออกเท่าไหร่ และอย่าลืมนะคะ ต้องจำคำเชื่อมตัวนี้ให้ดี while ก็คือขณะที่นะคะทุกคน ออกบ่อยมากค่ะทุกคนนะคะ อ่ะ พี่ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคน ยังไงพี่ต้องตัดจบแค่นี้ค่ะ เพราะว่ากล้องพี่แบตจะหมดแล้วค่ะ นะคะ อ่ะ ไปคอมเมนต์กันได้เฮือกสุดท้ายทุกคน แล้วเดี๋ยวยังไงเราเจอในซูมต่อนะคะ อ่ะ ทุกคนอ่ะบ๊ายบายทางบ้านก่อนค่ะบ๊ายบายทางบ้านก่อน
บายบาย
บายบ
ประการสุดท้าย
บาย
าย
แล้ว
ครับ บ๊ายบ
โอ้ย
มีใครอยาก
าย
โอ้
โปรโมทร้านอะไรไหม
ย
มีใครอยากโปรโมทร้านอะไรไหม
เออ
กล้องจะต้องตัดแล้วนะ
ไม่
ไม่นะ
ไม่มีรอให้กองแบตหมดไปอะ
โอ้โหไม่เอา แค่นี้แหละ <laughs> บายค่ะทางบ้านนะคะ